โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์หมูเด้ง S นะครับ ก็สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ จะเป็นแนวปืนกล snipe แล้วก็มี Gatling นะครับนะ เริ่มที่ 50 เลยแล้วกัน 50 นะครับ จะมีเป็นโล่ฟาโลนะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์50 นะแล้วก็ถัดมาจะเป็นตู้เซฟนะครับ อยู่ในราคา 90 บาทนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับปืน snipe นะ ปืน snipe เนี่ยยิงหัวเม็ดนึงไม่ตายนะทุกคน ประมาณนั้น แล้วก็ถัดมาจะเป็น 150 นะครับ เอสหมูนะครับ เป็นเซตเอสหมู เป็นเซตธีมฟาโรนะครับ เซตเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นสั่งทำใหม่นะครับ มาเป็นGatling เนี่ยจะเป็นโอดินนะครับโอดินพามนั่นเองนะครับ ใครที่เล่น Valorant น่าจะรู้นะครับ โอเค ถัดมาจะเป็นตัวละคร 300 นั่นเองนะครับ ชื่อไทย 50 ชื่อสีธรรมดา 150 สี RGB 1000 นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ ก็ผมเล่นไม่ค่อยเข้ามือสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟแนวนี้ผมไม่ไหวนะ เล่นไม่ไหวจริงนะครับ ก็ดูเอาตามนี้แล้วกัน แล้วก็สำหรับนี้จะเป็นไอเทมฟาร์มนะครับ ไอเทมฟาร์มมาให้ฟาร์มแล้วนะครับ ก็จะมีเป็น GC นะครับสำหรับการ drop บอสจะมี GC กระปุกหมูนะครับ คนก็ไปหาฟาร์มกันได้ แล้วก็ทางขวาจะเป็นหินตีบวกนะครับ แล้วก็กล่องพร้อมยิงนั่นเองนะครับ แล้วก็ล่างสุดจะเป็นตัวละครฟาร์มนะครับ ตัวละครฟาร์มเนี่ยวิ่ง 20 ถึง 6 รีเลือด 1 ทั้ง 3 ตัวละครเลยนะทุกคน มีตัวผู้หญิง 1 ตัวผู้ชาย 2 นะครับ ทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนสำหรับโปรโมชั่นแล้วก็ไอเทมฟาร์มนะครับ ก็ใครที่อยากเล่นก็ตามกันมาได้ ผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้ด้านล่างนะครับ ทุกคน โอเค มันเป็นยังไงวะ อยากจะรู้ถึงสาเหตุวะเฮ้ยจักจะพับจอจักจะอะไรกูก็งงว่ะ จะหลุดจะรั่วไปหมดแล้ว เริ่มเยอะนะ มันมีเซตกันหมดเลยอ่ะ ผมเล่นไม่ได้ เล่นไม่ค่อยได้เลยทุกคน โอ้ย ไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ย โอ้ย มันตัวละครมันมีตัวละครกันหมดเลยนะเว้ยทุกคน ผมก็ไม่รู้มันแจกหรือเปล่าวะ แต่ผมว่าเซตเท่นะ เฮ้ยมึงอึดจังอะมาดิ เหี้ย กว่าจะตาย ไอชิบหาย กินอะไรกันเข้าไปวะกูถามจริงเหอะ แม่งใส่กันตรงนู้นอะ มาดิกูกดยับ
เด้หมูเด้ง
เอาไอ้เหี้ยอะไรครับนี่ โอ้ยนอ ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบหลับแล้วกู แต่สบายใจได้นะเจอสไนเนี่ยมัน ตอนหัวเป็นดึงไม่ตายนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเนียนโอ้ย ไม่ตามหน่อยเหรอ ตาย กูได้อุ้ย เรียบร้อยเสร็จกูเอ้า เอ้ยโอ้ ห่วยเอ้ย คือกูเล่นมานานมากแล้วนะเว้ยทุกคนกูกล้าพูดเลย ตายไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วเนี่ย อย่างดีนะทุกคนคนมันยังเหลืออยู่คือผมไปแม่งยิงไม่ได้สักตัว เข้าไปปุ๊บแม่งยิงได้ตัวสองตัวกูแตก เย็ดแม่ มันไม่มีคนเล่นเซต50หรอใส่เซตใหญ่กันอย่างเดียวเลย ไม่รู้ว่าเขาแจกหรือเปล่านะทุกคน อ๋อ เฮ้ยมึงแดกอะไรเข้าไปเนี่ย ฮะไอ้น้อง อะไรน้อง ตัวไก่พี่ก็ใส่หมดอะ ล่างมา โอ้โห เฮ้ย ใจเย็นไอ้น้อง ใจเย็น พี่บอกว่าใจเย็นน้อง โว้ย มาโอ้โหกูเอาอีกแล้ว โอ้ กูอยากจะรู้ถึงสาเหตุว่ะ ทำไมกูโดนยับเลยวะไอเด็กเป็ด เย็ดแม่โอ้โหคน ไปไหนกันหมดแล้ววะเนี่ย ไม่รู้อ่ะน่าจะแบบไป safe zone หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องตามไปดูนะแต่ว่าเล่นนี้ก่อน <coughs> ขอแก้มือก่อนไปเย็ดแม่ นี่อ่ะเรียบร้อยไปเด บอกให้ขอกูแก้มือก่อน มันเล่น50นะมันก็เลยตายง่ายเมื่อกี้นะ โอ้ย โอ้โห ไอ้มันเล่นหัวไอ้นั่นเหรอวะ เหมือนข้างหลังกลัวข้างหลังขึ้นว่ะ นี่ไงกูว่าละ มาดิสัตว์ โอ้สองตัว ตาย โอ้ มามึงดันมา โอ้ โอ้หัวสองไม่ได้ ตาย ตายเฮียมาเด เสร็จกูหมดอะ ผมว่าสไนโกงเว้ยใครแม่นๆอะหัวทรงหัวสองเงี้ยแม่นๆอะ เฟี้ยวเลยแหละ มันอ่อนให้กูกันหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยเอ้ย แต่กูว่ากูก็ยิงดีอยู่นะ เรียบร้อยสิครับ ไอ้เหี้ยเซต50มากูว่าเบิ้ลทีเดียวเลย โอ้ ไปกันหมดแล้วทุกคนต้องย้ายนะต้องย้ายอย่างงี้แม่ พี่กูหน่อยได้ไหมอะ ตีไหม เฮ้ยตีกันหน่อยเฮ้ย
ฮัลโหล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 
โอ้ไม่ตายเฮ้ย
ลุยเพื่อน
โอ้ย ไอ้เหี้ยยังไม่ได้ออกเลย ใจเย็นๆเฮ้ย ไอ้หนุ่ม ตาย เจ็บ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรคมกันอะ โอ้ มาเดี๋ยว จะวัดสไนเหรอวัดสไนเหรอ โอ้ ไอ้เหี้ยยิงแรงจังวะ มาเดี๋ยวหัวสองตายไอ้สัตว์ โดนกูไปเดี๋ย ไปพัน แม่งกลัวหลังเลย ข้างล่างเหรอวะ ไอ้น้องไม่รู้เรื่อง ไอ้น้องไม่รู้เรื่อง มาเดี๋ยว เจ็บ พี่ฝากพวกเองทีละเม็ดสองเม็ดพออุ้ยไม่ได้เฮ้ย ไปเร็วไปเร็ว อย่าดันมานะ ไอ้น้อง โอ้โคตรนัว เอาไอ้นี่ไม่รู้เรื่องไอ้นี่ไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์มาเด้ เฮ้ย โอ้ โหย มันไปอยู่ตอนไหนวะไอ้เหี้ย ยัดแม่ข้างบนน่ะ เหี้ยเลยโอ้ จะตีกันได้ยังวะ เฮ้ย แล้วกูมาแบบมั่วๆเนี่ย ตีกันหน่อยครับพี่ ถวย มาไอ้น้องชาย ล็อกแซนอ่ะมึงอ่ะ โอเค ทีมงานเนาะ โอเคลุย ROX 1ไม่ใช่ล็อกแซน กูเล่นสไนให้ มาดิ ไอ้ลอย ไอ้ลอยโอ้ไม่ มาดิเจ็บ โอ้ย มาดิ โอ้ยเฮียคมจัง อุ้ย โอ้ย มาดิฝากไว้1 เม็ด2 เม็ด เฮ้ย ตายสัตว์มาดิ ไม่เอาไอ้เหี้ยข้างล่างกูไม่เอากูไม่ไป หรือกูจะเอาดีวะไอ้สัตว์หิว ขออนุญาตหิว เอาแกลลิงมาดูแลตัวเองก่อนนะทุกคน เผื่อแบบโดนโถม โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ยช่วยหน่อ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 ย โอ้ มาดิ เอาไปก่อนอีก1 เม็ดอีก1 เม็ด โอ๊ยอะ อะไร โอ้ยกูละเหนื่อย ผมเล่นแบบนี้อยู่โคตรนานอ่ะ เอ้า เปิดโพเหรอโอ้ยจะตายเฮียเฮียเฮีย เฮียเฮียเฮียใจเย็นครับเฮีย แม่งกล่าวโอดินลูดกู มาดิเจ็บ เจ็บ สวย โอ้ย เฮ้ย ห่วยอะไรวะกูยิงไม่โดน เฮ้ย เออ โอ้เฮีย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  เว้ย แม่งเดือดกันจังวะ มาเด้ มาเด้2 เม็ด3 เม็ดเรียบร้อย โอ้ย1 เม็ด อุ้ย2 3โอ้ยเหี้ยเอ้ย มาเด้ มาเด้ ไอ้เหี้ยนี่50ขอเม็ดเดียว ขอเม็ดเดียวกูบอกแล้ว โอ้โหเหี้ย ไม่ไหวครับไม่ไหว เอามาดิ เอาไม่กลับ โอ้เหี้ย โอ้ เหี้ยชิบหายแล้ว โอ้
เอามาไม่เอามา รู้มันรู้มัน
เอาดิหัว โอ้ เจ็บ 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 โอ้โอ้กูเดิน โอ้โห ติดโล่เหี้ย ข่วย มา เหนื่อยแล้ววะ เหนื่อยจริงๆอันนี้เหนื่อยจริงๆไม่รู้ได้ช็อตหรือเปล่านะ ไม่ได้กูเล่นพรุ่งนี้ละกูพอละ แม่งโคตรโอลเวง เอา ไอ้เหี้ย วันนี้เป็นไรไม่รู้อ่ะทุกคนเหี้ยยิงไม่โดนจริงๆนะเว้ย ไปเล่นอะไรกันตรงนู้นอะ ตึกมีดีๆแม่งเดินบนหิน ไปเที่ยวอะไร โอ้ย มึงจะยิงกูอยู่เนาะ โอ้ไม่โดนอีกมึงดูดิมันโดดยิงกูยังยิงมันไม่โดนเลยเฮ้ยเย็ดแม่ โอ้ กูเป็นอะไรวะ โอ้ โอ้ มึงมาดิมึงมาดิ ขวยแกตลิง มึงดันไปดิ ตาย โอ้ย มาดิสัตว์ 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 มึงมาดิ มึงมาดิ ไอ้เหี้ย เล่นตั้งนานกูเพิ่งได้นี่แหละ เย็ดแม่เอ้ย มึงมาดิไอ้โพส เฟี้ยวมึงอะ มึงเฟี้ยวเหรอ มึงฮะ เม็ดเดียวอะนะ ไอ้เหี้ยมันใช่เหรอวะ